วิธีจับโกหกขั้นเทพ ดูที่มือไม่ใช่ดูที่ตา คุณเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าคนโกหกมักจะไม่กล้าสบตา ผมบอกเลยว่านั่นเป็นความเชื่อที่ผิดครับ คนโกหกที่เก่งๆ เขาจะจ้องตาคุณเขม็งเลย เพื่อกลบเกลื่อน ถ้าอย่างนั้นจะจับโกหกยังไง หนังสือจิตวิทยาเล่มนี้บอกความลับไว้ครับว่า อวัยวะที่ควบคุมยากที่สุดเวลาคนเราตื่นเต้นหรือโกหก คือมือครับ เวลาคุยกับใคร ถ้าคุณสงสัยว่าเขาพูดจริงหรือเปล่า ลองสังเกตมือเขาดูครับ คนปกติเวลาพูด มือไม้จะขยับไปตามธรรมชาติ สอดคล้องกับเรื่องที่เล่า แต่คนที่กำลังโกหกหรือปิดบังอะไรบางอย่าง มักจะแสดงออกทางมือ 2 แบบ คือถ้าไม่เก็บมือนิ่งผิดปกติ เช่น ซุกกระเป๋า กอดอกแน่น ก็จะยุกยิกผิดปกติ เช่น เกาจมูก ลูบผม จับคอตัวเองบ่อยๆ ถ้าเจอสัญญาณมือแบบนี้ ให้เริ่มเอะใจไว้ก่อนเลยครับว่า เรื่องที่เขาพูดอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดครับ เทคนิคการอ่านภาษากายขั้นสูงนี้ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเนื้อหาที่คุณจะได้เรียนรู้จาก E-Book จิตวิทยา 1% ที่ทำให้คุณเหนือคนอื่นเล่มนี้ครับ ถ้าคุณไม่อยากโดนหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า อยากอ่านคนให้ขาด ทักแชทหรือกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ เพื่อรับหนังสือไปอ่านได้เลยครับ